เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็ได้เวลาฟังธรรมะจากภูผา จากอาตมาพระมหาธีรนาถ ธรรมะบนยอดเขาสูงสูง อากาศเย็นๆ สบายๆ เป็นไปแบบธรรมชาติ ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตคนเราควรเป็นอย่างไร และควรดำเนินอย่างไร ที่จริงในหลักทั้งโลกทั้งธรรมนี้เขามีหลัก ของชีวิตอยู่แล้วล่ะนะ พระพุทธเจ้าก็สอนไว้มาก ทางโลกก็กล่าวไว้เยอะ ทางธรรมก็สอนไว้มากมาย ทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่สำหรับชีวิตของคนเราญาติโยมทั้งหลาย ไม่ได้มีเพียงแต่เรานะ มันยังมีสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับเรา และเราต้องอาศัยสิ่งนั้นๆให้เกิด อย่างเกิดนี่เราเกิดเองไม่ได้นะ ต้องมีพ่อมีแม่ ต้องมีบุญมีกรรมนำไป อันจะเป็นเองโดยตัวเอง <coughs> เสียทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องอาศัย สิ่งต่างๆฉะนั้นชีวิตมนุษย์นี้ เกิดมาหนึ่งต้องรับรู้ สองต้องเสวย รับรู้ก็คือเกิดมานี้ บางอย่างมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วล่ะ แต่เรามารับรู้และเพิ่มเติมเข้าไปอีก รับรู้อย่างมองเห็นอาหารมองเห็นผลไม้รากไม้รับรู้ว่ามี นะ รับรู้ ในสิ่งที่เป็นธรรมชาติ ภูเขาต้นไม้วิวทิวทัศน์นะ รับรู้นะบางอย่างมันเป็นธรรมชาติ บางอย่างเราก็เติมเรียกว่าเสวยอารมณ์นะรับรู้แล้วเสวย เหมือนกับรสนะ เพิ่มรสอร่อยขึ้นมา เพิ่มสุขเพิ่มทุกข์ขึ้นมา อารมณปัจจโยนะ คืออารมณ์ของโลกมันเกิดนะ ฉะนั้นเมื่ออารมณ์ของโลกมันเกิดจึงมีอารมณ์ต่างๆเข้ามาเจือปนในชีวิตของเรา เป็นรสชาติดีก็มีรสชาติร้ายก็มี ถูกก็มีผิดก็มี พอรับรู้นะ มันก็เลยรับรู้แบบมีสติ กับรับรู้แบบไม่มีสติ รับรู้กับแบบเพียงพอพอดี กับรับรู้แบบ พอกพูน ล้นอะไรอย่างนี้เป็นต้น <coughs> อารมณ์ที่เสวยก็เลยแตกกันต่างๆกันออกไป ธรรมชาติก็เลยไม่เป็นธรรมชาติแล้วทีนี้ เพราะมันไปตามอารมณ์ของคนของโลก ที่จะปั้นแต่งไปต่างๆนานา เนี่ยหลักธรรมท่านจึงสอนให้รับรู้เสวยแบบมีสติ ครองใจครองตน ครองศีลครองธรรมแบบมีสติ มนุษย์จึง จะเอาสุขเอาทุกข์อยู่คนเดียวไม่ได้เลย ต้องมีสิ่งเกี่ยวข้องมีพ่อมีแม่มีครูมีอาจารย์มี ศาสนามีศาสดา มีเรื่องราวต่างๆนานามากมาย ให้ได้รับรู้ให้ได้เสวย แต่มันเป็นกุศลวิบาก เสวยสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล หรือเสวยสิ่งที่เป็นอกุศลวิบาก เสวยสิ่งที่เป็น บาปเป็นอกุศลนะ ฉะนั้นท่านจึงให้อารมณปัจจโยคืออารมณ์นี้ รักษาตัวนี้ไว้ดีก่อน รับรู้แล้วก็เสวยตัวนี้ ให้ดีๆซะก่อน จึงให้อารมณ์ของเราจึงให้มีพุทโธ ภาวนา ให้มีสติให้มีเดินจงกรม ให้มีตั้งสติอยู่กับตนกับตัวของตน เพราะว่า ถ้าเรารับรู้และเสวยอารมณ์ที่เรา ไม่ชอบใจ คืออนิถารมณ์ใจเราก็จะโศกเศร้าเหงาหงอย เศร้าสร้อย หม่นหมอง เหมือนโลกนี้มันมืดไปหมดเลย เพราะได้เสวยอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ พอได้อารมณ์ที่ชอบใจทีนี้ก็สนุกกันใหญ่ หลงระเริงละทีนี้อารมณ์ที่ชอบใจ พอใจ เอาซะจนอิ่มเอมเปรมปรี สนุกสนานเพลิดเพลินจนลืม จนประมาท เศร้าซะจนหม่นหมอง ได้ซะจนประมาท มนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านให้รักษา สิ่งที่รับรู้และเสวยนี้ ให้มันพอดีพองามที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เอานี้เข้าไป ให้มันพอดีพองาม ถ้าไม่พอดีพองามแล้วก็ไม่ได้รสชาติที่ดีละทีนี้ ถ้าไม่พอดีพองามแล้วก็ลุ่มหลงมัวเมา บ้าบอละทีนี้ เกินพอดีเรียกว่าบ้า ถ้าอารมณ์มันเกินพอดีแล้วก็กัดคนนั้นกัดคนนี้ ไม่พอใจไปเสียหมด ไม่พอใจแม้กระทั่งตัวเอง ห้ามไม่ได้แม้กระทั่งตัวของตัวเอง ไม่ฟังแม้กระทั่งตัวของตัวเองเนี่ยเตือนไม่ฟัง เรียกว่าอารมณ์เตลิดเปิดเปิงบ้า คลั่งเสียสติ นี่พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ชีวิตควรเป็นอย่างไร เมื่อเรารับรู้ คือรู้แหละ ในกฎของธรรมชาติ ทีนี้สิ่งที่เสวยอารมณ์ของเราที่เรารับรู้ก็ให้ไปแบบมีสติเป็นกุศลวิบาก เป็นไปในทางที่ดี ท่านจึงให้ภาษาบาลีว่าธัมมันจเรสุจริตัง อารมณ์นี้ให้เป็นไปด้วยการประพฤติดี กายสุจริต ทางกายก็ให้ดี วจีสุจริตทางวาจาก็ให้ดี มโนสุจริตทางใจก็ให้ดี ให้ดีงาม ให้เหมาะสมให้สมควร ถ้าจึงมีสุปฏิปันโนคือปฏิบัติดีๆสุปฏินี่เป็นได้ทั้งคนทั้งพระนั่นแหละ ปฏิบัติให้ตรงอุชุปฏิ ปันโน ปฏิบัติให้ตรงเป็นได้ทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละ ญายะปฏิปันโนปฏิบัติสมควร ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรม ญายะเนี่ยเยยธรรม สามีจิปฏิบัติสมควร อันนี้ท่านไม่ได้สอนแต่พระว่าต้องเป็นผู้ปฏิบัติดีพุทธบริษัททั้งสี่ทั้งหมดนะ ปฏิบัติดีปฏิบัติ ตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมปฏิบัติสมควร ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่อันเดียวกันนะ ดีกับงามนี่อันเดียวกัน อันนี้หลัก ทางด้านจิตใจ ท่านจึงมีข้อประพฤติปฏิบัติให้พอดีพองาม ที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา อันนี้หลักใหญ่เลย สอนเน้นหนักลงสู่หัวใจของเรา สู่จิตของเราที่ท่านสั่งท่านสอน เนี่ยรับรู้เกิดมาแล้วมันต้องรับรู้ ไม่มีใครหรอกที่ไม่รับรู้ คนสัตว์เทพบุตรเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานอะไรก็ต้องรับรู้ทั้งนั้น ทีนี้เสวยอารมณ์ นี่อารมณ์ที่เสวย มันก็เหมือนกันหมาโกรธนี่หมาก็ไล่กัด คนโกรธนี่คนก็ไล่ตีไล่ฆ่า มันก็คืออันเดียวกัน คนกับหมาก็ไม่ต่างกัน มันก็คืออารมณ์นั่นแหละ มันก็คือความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ มันไม่ต่างกันนะ งูมันไล่ขบไล่กัด พ่นพิษใส่คนนั้นคนนี้ คนก็เหมือนกันไม่ต่างอะไรกับงู ก็คืออารมณ์อันเดียวกันนั่นแหละ มันไม่ต่างกันมันไม่ต่างกัน คนกับสัตว์เมื่อได้โกรธแล้วก็คือกันนั่นแหละ หมากับคนเมื่อได้โกรธได้เกลียดก็คือกันนั่นแหละได้โลภก็คือกัน สัตว์โลภลิง <laughs> อะไรเต็มปากเต็มพุงของมันอมไว้ กับคนกับลิงก็ไม่ต่างกันนะไม่ต่างกันในความโลภ มดกับปลวกกับคน ที่ต้องการบ้านต้องการเรือนต้องการที่ต้องการทาง กัดเจาะชัยเข้าไปมันไม่ต่างกัน นี่รับรู้เสวย คือรับรู้แล้วให้มันถูกก่อน แล้วจะเสวยรสอร่อยที่มันถูก ถ้ารับรู้และเสวยรสที่มันผิดมันก็ผิดหมด รสชาติมันผิดหมดนะให้เป็นสับปรโสธรรมรสังชินาติ ให้เป็นรสพระธรรม ยินดีในธรรมให้เป็นรสชาติของพระธรรม รสชาติของสิ่งที่ถูกต้องดีงาม ที่เป็นกุศลวิบากคือ เสวยผลอันเป็นบุญเป็นกุศล แม้จะต้องท่องวน อยู่ในวัฏฏะ แต่ก็เป็นท่องวนเพื่อจะ เกิดมาเพื่อจะมาละ ความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้เป็นต้น แม้ท่องวนอยู่ในวัฏฏะ ก็ท่องวนไปเพื่อจะละจะวาง จะปลดจะปลง อันนี้เป็นหลักปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่สำคัญ ที่ควรน้อมเลย เข้ามาเป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ฉะนั้นเมื่อเสวยอารมณ์หรือรับรู้แล้วให้เป็นสุจริต สุจริตทางกายสุจริตทางวาจา สุจริตทางใจ ที่ชื่อว่าธัมมัญจเรสุจริตัง พึงประพฤติตนให้สุจริต สุ แล้วก็จริตะนี่จริยะนี่ก็คือประพฤติดี ประพฤติงามก็เป็นสุปฏิปันโนนั่นแหละอันเดียวกัน ดีงามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติ สมควรปฏิบัติเป็นธรรม อันเดียวกัน คือมันวิ่งเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา นี่หลักของคน ที่เกิดมาแล้วชีวิตมันก็ต้องรับรู้ทุกคนนั่นแหละ แต่ไปรับรู้อะไรมาบ้างล่ะ คือวันหนึ่งคืนหนึ่งเรารับรู้อะไรมาบ้าง หากรับรู้ทางถูกทางชอบ รับรู้ทางศีลทางธรรม รับรู้ทางศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา รับรู้ทาง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาสติสัมมาสมาธิ รับรู้ ในอริยสัจธรรมทั้งสี่คือทุกข์ กำหนดรู้คือรับรู้ ว่าความทุกข์เป็นอย่างใดอย่างใด ให้มันรู้ให้มันแล้ว ให้มันรู้ให้มันซึ้ง สมุทัย เมื่อรับรู้แล้วก็ รับรู้เรื่องราวนั้นๆว่ามันเป็นอย่างไรก็ รับรู้เพื่อจะละ รับรู้เพื่อจะปล่อยจะวาง เพื่อจะดับและวนิโรธ รับรู้เพื่อจะดำเนินตน เนี่ยรับรู้เพื่อจะดำเนินตนนะ เพื่อจะพยายามฝึกตน ภาคเพียรอบรมตนเรียกว่าภาวนา เรียกว่าทำให้แจ้ง เนี่ยเราจะจบทั้งหลายหลักธรรมหลักปฏิบัติที่ท่านน้อมเอามา ให้เราได้ ใช้ชีวิตของเราให้มันถูกต้องให้มันเหมาะควร กับเวลาที่มันเหลือๆน้อยๆ เราเกิดมาเราไม่คิดว่าเราจะตายหรอก เด็กๆก็สนุกในการเรียนหนังสือ สนุกในการใช้สื่อ สนุกกับเพื่อน สนุกกับจินสนุกกับดู ไม่มีเด็กคนไหนคิดว่าตัวจะต้องตายหรอก หนุ่มสาวเหมือนกันแม้แต่คนแก่ชราก็ไม่ค่อยคิด อันนี้คือชีวิตประมาทติดประมาท ถ้าประมาทแล้วก็เหมือนตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง หรือว่าประมาทมากก็ตายเหมือนตายไปทั้งหมดเลย เพราะว่ายังไม่ได้ทันทำอะไร เป็นชิ้นเป็นอัน ถึงเวลามันก็ตาย เมื่อรับรู้แล้ว เราก็ต้องรีบ ฝึกรีบประพฤติรีบปฏิบัติ รีบขัดเกลา อย่าได้มัวเมาลุ่มหลง สติสมาธินี่สำคัญ เรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิ รีบฝึก เพราะว่าชีวิต ควรจะต้องเป็นชีวิตที่ได้รับการฝึก นี่แหละญาติโยมทั้งหลายชีวิตที่เกิดมาแล้วมันรับรู้และเสวยมันเป็นอยู่งี้เป็นอยู่งี้ มันเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้รูปนามอยู่อย่างนี้ เนี่ยหลักธรรมพระพุทธเจ้าจึงให้ ให้ชีวิตของเรานี้ ประกอบไปด้วยกุศลวิบาก ประกอบด้วยความสุจริตทางกายทางวาจาทางใจ ประกอบด้วยความภาคความเพียร ที่มีผลเป็นไปในทางดับทุกข์ อะไรอะไรที่ใช้ชีวิตแล้วไม่สามารถดับทุกข์ได้ หรือไม่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์มันก็ว่างเปล่าไม่ได้ผลอะไร มันมีทรัพย์ แล้วช่วยตัวให้ดับทุกข์พ้นทุกข์ไม่ได้ทรัพย์ก็ไม่มีประโยชน์ชีวิตเหมือนกัน ความรู้เหมือนกัน แม้แต่ ผองเพื่อนของพวกเราหมู่เพื่อน ถ้าคบแล้วไม่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์สักนิดสักหน่อย เพื่อนมันก็ไม่จะเป็นเพื่อนสักเท่าไหร่ แม้ครูแม้อาจารย์แม้ศาสนาก็เหมือนกัน ถ้าไม่เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ ไม่เป็นไปเพื่อบรมสุข ก็เป็นศาสนา ที่ใช้ไม่ได้ ยังใช้ไม่ได้ดี เนี่ยหลักธรรมหลักปฏิบัติญาติโยมทั้งหลาย ผู้ใดน้อมก็จะเกิด บุญเกิดกุศล บุญญาราศีและคุณงามความดี นี่แหละการใช้ชีวิตชีวิตคนเป็นอย่างนี้ควรรู้ เช่นนี้ แบบนี้ นี่แหละพระพุทธองค์ทรงสั่งสอนเอาไว้ ก็นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟัง พอได้ฟังกัน เรื่อยๆ พอได้เป็นธรรมะ เตือนชีวิตสจิตใจของเรา ไม่งั้นเราจะตกไปในทะเลหลวงที่กว้างใหญ่ แล้วเราก็จะนำตัวเรากลับมาไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่าไม่ใช่เกิดแล้วจะมาพบ พระพุทธเจ้ามาสอนอยู่อย่างนี้อย่างนี้แล้วเล่าอย่างนี้ไม่มี แม้เกิดในมนุษย์ โลกปัจจุบันนี้ ก็ใช่ว่า จะได้ยินได้ฟังกันทุกคน ก็เฉพาะคนที่มีกุศลวาสนาร่วมกัน และเป็นไปในทาง พระพุทธศาสนาได้นับถือได้บูชาได้ปฏิบัติ ได้สู่แถวแนวทางแบบนี้ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด แม้ในวงพระพุทธศาสนาด้วยกัน คนพุทธด้วยกัน อันผู้จะได้ปฏิบัติ ก็ไม่ได้มีมาก และผู้ที่ได้รับรสชาติของพระพุทธศาสนาก็ไม่ได้มีมากก็เพียงแต่นับถือพุทธเท่านั้น อันจะถือศีลถือธรรม อันจะพยายามฝึกกายฝึกจิตของตน ตามหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็น้อย อันจะรู้จักทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา โดยลึกซึ้ง และนำมาเป็นเรื่องราวประจำชีวิตของตนก็น้อย ส่วนมากกิเลสโลก และความต้องการและความทะเยอทะยาน อันไม่มีที่สุด มันพาไป และไปแสวงหาสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างตัณหา ไม่มีฝั่งไม่มีฝาเท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอ แต่ธรรมนั่นแหละเป็นตัวตัดตัวดัด จะแจ้งจิตแจ้งใจรู้แจ้งต้อง มีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ท่านสอนเอาไว้ว่าเห็นเอง ไม่จำกัด ขอให้ประพฤติปฏิบัติเถอะ ขอให้น้อมเข้ามาเถอะ และเราจะรู้ในใจในจิตของเรา รู้ข้างใน ก็จะรู้นอก รู้ข้างนอก ก็จะย้อนเข้ามารู้ข้างใน เป็นสมาธิในตัวของเราเป็นการฝึก นี่ชีวิตที่เป็นไปกับการฝึก การตั้งสติและการนำหลักธรรมหรือข้อธรรมะ มาบริกรรมภาวนา มากำหนดลมหายใจมาสร้างสติสมาธิให้กับตัวของเรา และเพิ่มปัญญา ให้เป็นปัญญายะปริสุทธิติ มันจะบริสุทธิ์เกลี้ยงเกลา ในหัวใจของเรา แล้วก็จะซักฟอกตัวเรา จากสกปรกให้สะอาดได้ ก็มีแต่ธรรมะเท่านั้นแหละอย่างอื่นเดี๋ยวเคยมีที่ไหน ไม่มีหรอก และไม่เคยมีเลย นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเป็นคติธรรม กับอาตมาในวันนี้นะ นี่คือเรื่องราวที่นำมาพูดท่านทั้งหลายได้ฟังก็สาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปอาลวันนี้อาตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร